สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงไมโครโฟนไร้สายของยี่ห้อ MoaiVoxx นะครับผมจะเป็นรุ่น Contact เจ็ดสองศูนย์ สามารถรับสัญญาณได้ชัดเจนเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานทั่วไปเช่น คาราโอเกะ ห้องเรียนและห้องประชุมนะครับผม สำหรับคุณสมบัติทั่วไปของเจ้า MoaiVoxx รุ่น Contact เจ็ดสองศูนย์ ตัวนี้ก็จะเป็นไมโครโฟนไร้สาย คลื่นความถี่ ยู เอช เอฟ ช่วงระหว่าง ห้าร้อยถึงเก้าร้อยแปดสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับผม พร้อมเลือกความถี่สำหรับการใช้งานทั่วไปได้ ตัวเครื่อง receiver นั้นสามารถรับคลื่นได้ไกลถึง หกสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร หน้าจอ display แบบ แอล อี ดี เหมาะสำหรับการใช้งานโดยง่าย ออกแบบให้ตอบสนองและใช้งานได้ครบถ้วนและง่ายต่อการ setup นะครับผม สามารถปรับตอบสนองความถี่ เอฟ เอ็ม ได้สูงสุดที่บวกลบถึง สี่สิบสี่ กิกะเฮิรตซ์ เมื่อแบตเตอรี่อ่อนจะปรับเข้าสู่โหมด Warming Display เพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่ไปในตัว สำหรับรุ่นนี้นะครับจะแถมไมค์ไว้ สอง ตัวนะครับ จะเป็นรุ่น Contact ไฟว์ เอช นะครับผม สำหรับไมค์ตัวนี้ก็ใช้ถ่าน สอง เอ สอง ก้อน สามารถ standby การใช้งานเครื่องได้ยาวนานถึง แปด ชั่วโมงนะครับผม เมื่อเลือกความถี่สามารถเลือกได้ สิบสอง กรุ๊ปและ หนึ่ง กรุ๊ปประกอบด้วย สามสิบสอง Channel เลยทีเดียว เรามาดูที่ด้านหน้าของ MoaiVoxx Contact เจ็ดสองศูนย์ นะครับ ว่าประกอบด้วยอะไรบ้าง ดูนี่เลยนะครับผมเริ่มจากตัว Volume A ที่อยู่ด้านซ้ายสุด แล้วก็ Volume B ที่อยู่ด้านขวาสุดนะครับผม ตัวสีดำๆใหญ่ๆเลยนะครับ ถ้าเราหมุนไปด้านขวาจะเป็นการเพิ่มเสียงนะครับผม หรือว่าถ้าเราหมุนมาด้านซ้ายจะเป็นการปรับลดเสียง ถัดจาก Volume A นะครับจะเป็นตัว Power ไว้ใช้สำหรับเปิดปิดการใช้งานของเจ้าเครื่องนี้ ถัดจากตัว power จะเป็นตัว ไอ อาร์ นะครับผม ไอ อาร์ ตัวนี้ก็คือตัว infrared ไว้สามารถเชื่อมต่อกับไมค์ได้ ต่อจาก ไอ อาร์ จะเป็นหน้าจอ Display แอล อี ดี นะครับผม ถัดจากตัวหน้าจอก็คือตัวเซตสามารถเอาไว้ใช้ setup คลื่นความถี่ต่างๆได้ตามนี้เลยนะครับ มาดูกันที่ด้านหลังนะครับสำหรับเจ้าตัว MoaiVoxx Contact เจ็ดสองศูนย์ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับผม ก็ทางด้านนี้ก่อนเลย ด้านซ้ายขวาที่เป็นตัวเสาสัญญาณยื่นออกมา Antenna A Antenna B นะครับผม เอาไว้เสียบช่องสัญญาณเพื่อรับสัญญาณจากไมค์นะครับผม ต่อมาจะเป็นตัว Balance A Balance B แล้วก็ตัว Audio Out นะครับผม ไว้สำหรับเชื่อมต่อ Mixer ในการใช้งาน และตัวสุดท้ายนะครับที่อยู่ด้านขวามือเป็นตัว ดี ซี in นะครับผมเอาไว้ใช้สำหรับเชื่อมต่อปลั๊กไฟสามารถรับไฟได้ สิบสามจุดห้า โวลต์เลยทีเดียวนะครับ กินไฟน้อยมากสำหรับตัวนี้ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวของ MoaiVoxx รุ่น Contact เจ็ดสองศูนย์ นะครับผม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับผมที่มาร่วมฟังรีวิวในครั้งนี้ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นรีวิวเกี่ยวกับสินค้าตัวอะไรก็ติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ